ฟิล์ม รัฐภูมิอดีตดารานักร้องชื่อดัง เข้าพบตำรวจกองปราบ รับทราบข้อหา พยายามกรรโชกทรัพย์บอสดิไอคอนกรุ๊ปและหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัย เจ้าตัวเผยพกความมั่นใจมาเต็มร้อย เชื่อไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะตอนนี้วันนี้เรามาทราบข้อกล่าวหาสองเรื่อง เรื่องแรกพยายามกรรโชกทรัพย์ เรื่องที่สองหมิ่นประมาทของคุณ หนุ่ม ผมก็ดูข้อความแล้วก็ไม่เห็นข้อความตรงไหนที่ คุณฟิล์มไปใส่ความคุณหนุ่มทำให้สังคมดูหมิ่นเกลียดชังคุณหนุ่มนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบกันทั้งสองคดีเนี่ยไม่เข้าครับ อีกข้อหาหนึ่ง เกณฑ์นะครับ คือฉ้อโกงเนี่ยมันต้องหลอกลวงแสดงข้อความไปเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง แล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินโดยเจตนาทุจริตนะครับ ต้องดูว่า ในการดำเนินการในการพูดคุยทาง คลิปเสียงนะครับ ที่พี่เนี่ยต้องตัดสินใจในวันไหนยังไงอะไรต่างก็แปลว่า คนที่กำลังพูดคุยเขามีโอกาสที่จะตัดสินใจมีโอกาสคิดว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นเท็จ เช่นไปนะครับ เลยเผื่อน้องเช่นไปก็ต้องขอโทษขอโพยกัน นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าผมเป็นพี่หนุ่มนะผมก็โอเคก็ให้อภัยน้องได้อะ ผมเป็นพี่หนุ่มนะครับ ผมก็ให้อภัยน้องได้ นะครับ
เป็นความรู้สึกที่
เพราะนั้นวันนี้
วันนั้น
ใช่ครับผมไม่เป็นสื่อ
แต่ว่า คุย
คือ ที่แรกผมก็จะมาก่อนวันนี้แหละครับ ผมว่าเกรงสื่อจะออกข่าวไปว่าผมแอบดอดไปพบพนักงานสอบสวนผมก็มาพยายามให้ตรงกับหมายนะครับเป็นอย่างเรื่องเวลาที่ดีที่ได้ขี่เพราะมากกว่านี้ ก็น่ากี่โมงก็มาสัก11 โมงแล้วกัน
พี่ฟิล์มวันนี้ความมั่นใจความเป็น
ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับที่พูดตั้งแต่วันแรกครับจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมยืนยันคำเดิม
ก็ไม่มีความกังวลอะไร
ไม่มีเลยครับผมก็ใช้ชีวิตปกติ ในทุกวัน
หลังจากนั้นได้มีการติดต่อ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ก็เยอะพอสมควร โอเคครับ เดี๋ยวรีบไปหาเจ้าหน้าที่หน่อยขอบคุณมากครับ
มีคำถามเพิ่มไหม
ลงมา
ต
ไว้ระวัง
รงนี้แหละ นี่มันตรงนี้แหละครับ
ระวังนะครับระวัง
ยายหายวงหนึ่งตั้งวงมากเลย
เฉยๆครับก็แล้วแต่เขาพี่เขาจะพูดยังไงระวังพี่นี่ระวังกลวยด้วยครับมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาครับก็ไม่ได้อะไรครับผมว่า ยืนตามหลักความถูกต้องเสมอครับ
จะอยากจะขอโทษกับพี่หนุ่มเขาอีกครั้งไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ปากคำแล้วมันก็จะได้จบ
ตั้งหลักไหนตั้งหลักดีๆ
เดี๋ยวผมให้ข้อมูล นะอดทนรอความจริง
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาให้ข้อมูล
ระวังพี่ระวังระวังระวัง
ระวังครับระวังระวังลง
อยากเอาสื่อให้ไปตรงนู้นก่อนก็เลยยืนสัมภาษณ์ก่อนพอยืนสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เดินเลย ใช่ เขาเลยไปรอ
ที่ชั้น 4